สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีม N ของเราครับ Honda CBR หนึ่งพัน F แต่งหล่อจัดเต็ม ของเล่นแท้ที่โคตรน่าโดน วันนี้ผมมีเรื่องเด็ดมาเล่าให้ฟังครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่กำลังเล็ง Honda CB หนึ่งพัน F โมเดลใหม่ บอกเลยว่า Honda จัดของเล่นชุดใหญ่มาให้พร้อมสรรพ นี่คือชุดอุปกรณ์เสริมแท้ ที่จะช่วยให้รถเราหล่อขึ้น ขี่สบายขึ้น และใช้งานจริงได้แบบสุดๆ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรน่าโดนบ้าง หนึ่ง แต่งหล่อดุดัน แถมช่วยกันลม ชุดครอบไฟหน้า Headlight Cowl อันนี้สำคัญมาก เพราะมันช่วยทำให้ด้านหน้าของ CB หนึ่งพัน F ของเรา สปอร์ต และดูดุดันยิ่งขึ้นครับ แถมฟังก์ชันมันก็ดีจริง เพราะช่วยลดแรงลมปะทะ บริเวณหน้าอกทำให้ขี่สบายขึ้นเยอะ เวลาใช้ความเร็วสูง ตะแกรงหม้อน้ำ Radiator Grille ใครที่ห่วงหม้อน้ำจะโดนเศษหินดีดใส่ เวลาออกทริป ตัวนี้เป็นสแตนเลส แข็งแรงทนทาน ติดไว้สบายใจหายห่วง รุ่น เอส อี เขาให้มาเลยครับเพื่อนๆ กันล้มเครื่องยนต์ Engine Guard อุ่นใจไว้ก่อน ตัวนี้ช่วยลดความเสี่ยงให้กับเครื่องยนต์ และแฟริงของเราได้เยอะเลยครับ สอง Feeling Sport ขี่สนุกกว่าเดิม Quick Shifter นี่คือของที่ต้องมี มันช่วยให้เราเปลี่ยนเกียร์ได้แบบไม่ต้องกำคลัตช์ทั้งขึ้นทั้งลง ทำให้ขี่มันต่อเนื่อง และสนุกสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งแบบสปอร์ต หรือการขับขี่ในเมือง ก็ช่วยให้ขี่สบายมากเลยครับเพื่อนๆ ในรุ่น เอส อี มีมาให้แล้วเช่นกัน ขาตั้ง Main Stand ขาตั้งข้างอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ถ้าต้องจอดนานๆ หรือ service รถ ขาตั้งกลาง คือผู้ช่วยชีวิตสำหรับสาย ดี ไอ วาย และช่วยให้รถไม่กินพื้นที่ ตอนจอดด้วยครับเพื่อนๆ สาม นั่งสบาย ก้นไม่ชา ทริปไหนก็ไหว เบาะนั่ง Comfort Seat สำหรับสาย touring ที่กังวลเรื่องอาการชา ต้องจัดตัวนี้เลยครับ เพิ่มความหนาของยูรีเทนขึ้นมาถึง สามสิบสาม มิลลิเมตร วัสดุก็ดูนุ่มเป็นพิเศษ ช่วยกระจายแรงกดทับได้ดีมาก รับรองว่าขี่ทางไกล สบายแบบผิดหูผิดตาแน่นอนครับ ปลอกแฮนด์ทำความร้อน Grip Heater เหมาะมากสำหรับเมืองหนาว หรือเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบขี่ขึ้นเขาตอนเช้าๆ ตัวนี้ปรับความร้อนได้ถึง ห้า ระดับ พร้อมจอแสดงผล ที เอฟ ที ทำให้มีความอุ่นตลอดเวลา ไม่ต้องทน มือเย็นจนชาอีกต่อไปครับ สี่ ขนของจุใจ เตรียมพร้อมออกทริป กล่องท้าย top box สามสิบห้า ลิตร ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้แบบสบายๆ เหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือออกทริปสั้นๆ ได้เลยครับเพื่อนๆ กระเป๋าข้างและกระเป๋าติดถังน้ำมัน Saddle Tag Box มีกระเป๋าข้างแบบผ้าที่ทนทาน ผลิตโดย เอส ดับเบิลยู Motech ให้เลือกทั้ง สิบ ลิตร และ สิบสี่ ลิตร รวมถึงกระเป๋าติดถังน้ำมันขนาด สาม ลิตร ที่มีช่องใส่สำหรับแผนที่ หรือมือถือด้วย ใครชอบออกทริป จัดเต็มชุดนี้ไปเลยครับเพื่อนๆ สรุปเลยนะครับ Honda ไม่ได้แค่เปิดตัวรถหล่อๆ อย่าง ซี บี หนึ่งพัน เอฟ แต่เปิดโอกาสให้เรา custom รถในแบบของเราได้ง่ายๆ ด้วยอุปกรณ์แท้ที่มีคุณภาพไว้ใจได้ และออกแบบมาตรงรุ่นเป๊ะๆ ใครที่อยากออกรถรุ่นนี้ อย่าลืมเข้าไปดูแคตตาล็อกอุปกรณ์เสริมเหล่านี้ด้วยนะครับ และเพื่อนๆ เล็งชิ้นไหนกันไว้บ้าง ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ